นี่ครับมังคุด ถึงฤดูกาลมังคุดแล้วนะครับ เป็นมังคุดทางภาคตะวันออกนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยผมอยู่จันทบุรีนะฮะแล้วก็เริ่มเก็บมังคุดได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ มังคุด ที่อยู่ในช่วงฤดูกาลณปัจจุบันตอนนี้เป็นมังคุดที่อร่อยมากนะครับ คือนี่ครับ เป็นมังคุดที่เราจะนิยมเก็บกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสายเลือดแดงๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น มังคุดเบอร์ส่งออกเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของผิวแบบนี้นะครับ ผิวมันๆนะฮะแต่ โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามังคุดผิวแบบนี้นะครับ ผิวลายๆผิวกากๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นมังคุดที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ คือ เราจะดูของเขาเราจะดูแค่ว่าเขาเนี่ยมีลักษณะที่เป็นกากนะฮะกากลายแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างในของเขานะครับว่าค่อนข้างที่จะ น่ากินขนาดไหนนี่ครับมังคุดนะฮะค่อนข้างที่จะแบบ ไม่น่ามองอ่ะขี้เหร่นะครับ แต่ใครจะรู้ครับว่าข้างในของเขาเนี่ย เป็นยังไงไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับเห็นไหมครับ มังคุดกากเนี่ยถือว่าเป็นมังคุดที่ถือว่า รูปลักษณ์ภายนอกไม่ดี แต่คุณภาพเนื้อข้างในดีมากนะครับ ก็ฝากถึงคนที่อยากจะกินมังคุดนะครับ ลองมองมังคุดที่เป็นลักษณะกากแบบนี้นะครับ อร่อยแน่นอนขาวฟู อร่อย